เดี๋ยวจะข้ามตรงนี้ไปเดี๋ยวจะ จำประเด็นกันไม่ได้ คือในช่วง <coughs> ความคิดดังที่ได้บอกแล้วว่ามีสามสามช่วงนะ ความคิดที่ว่า มันคือที่คุณอิดบอกว่าที่ว่า พอเราเผลอไม่รู้ว่าความคิดมาที่ไหนก็ไม่รู้มาจากสัญญาความจำอดีตหรือเปล่าแล้วก็มันมา ซึ่งได้บอกว่าความคิดมีสามลักษณะลักษณะที่มันมาเองไปเองเนี่ย นะ อันที่หนึ่งลักษณะก็เรียกว่าธรรมารมณ์ หรือว่าจิตไร้สำนึกที่มันทำหน้าที่ ของเขามันมาไหลออกมาแล้วก็รับรู้ก็ผ่านไป อันที่สองคือตัวที่เราตั้งใจที่คิดอะไรบางอย่างที่คุณพยายามที่จัดการมันมันไม่ออกอะ มาหลายๆเราความจริงเรื่องนั้นเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณต้องใช้มันนะแต่เนื่องจากเนื่องจากมันไม่ใช่เวลานี้แต่ว่าออกไปเนี่ยต้องไปทำเรื่องนี้ว่างั้นเลยนะ ลักษณะนี้เป็นความคิดที่เป็นสติปัญญา ที่ที่มันเราคิดไว้หลายรอบแล้วแต่มันไม่เสร็จ มันจะกลับให้เรามารีวิวให้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งแต่คุณก็พยายามที่จะไม่ ไม่เข้าไปในมันแต่ความจริงมันก็ ถึงเรื่องนี้เราคิดไปจนจบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องออกไปทำ นะอันนี้ส่วนหนึ่ง แต่ทั้งสองอย่างเรื่องที่มันผ่านมาแล้วไม่ผ่านไปนี่ก็เป็นตัวสมุทัยที่จะทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวโดยที่ไม่จำเป็นอันที่สองก็คือเรื่องการเรื่องงานที่รออยู่ข้างหน้าแล้วจะออกไปทำเนี่ยบางครั้ง เราก็เผลอมาคิดก่อน ทั้งที่เราไม่รู้นะแต่ในกรณีที่มันเข้ามาแล้วคุณรู้คุณจัดการกับมันได้มันเลยไม่เป็นสังขารไง มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เรารู้ว่าอ๋อความคิดที่เราแพลนไว้ล่วงหน้าไว้ก่อน ก็ถือว่ามีส่วนจำเป็นที่ต้องไปทำแต่ว่ามันไม่ใช่ณเวลานี้ถึงจะมาคิดเวลานี้มันก็ไม่จำเป็นแต่คุณก็พยายามตัดมันออกไปได้ แต่ความคิดอีกส่วนหนึ่งก็คือที่คุณบอกว่ามันไม่รู้มาอย่างไรอย่างเงี้ยมันก็คือจิตไร้สำนึกที่เราเก็บมันไว้แล้วตลอดแต่ว่าบางครั้งในเมื่อสติสมาธิมันมีกำลังอ่อนตัวนี้ก็จะขึ้นมาทำหน้าที่ของมัน เรียกว่าธรรมารมณ์ ดังนั้นความคิดจะมีสามลักษณะว่าความคิดที่เป็นธรรมารมณ์คือความคิดที่มันเคยเก็บสั่งสมไว้แล้วเมื่อกำลังของสติสมาธิมันอ่อนตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเอง อันนี้ก็ไม่มีปัญหามันเกิดเองดับเอง อันที่สองคือความคิดที่มันเป็นการเป็นงานที่เราจะต้องทำเรียกว่าสติปัญญา มันถึงจะคิดหรือมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราเห็นว่ามันไม่จำเป็นเราตัดมันได้ ก็ถือว่าดีมันก็จะไม่กลายเป็นสังขาร ประเภทที่สามคือทั้งตัวความคิดที่เป็นผ่านไปผ่านมาก็ดีความคิดที่เป็นสติปัญญาก็ดีถ้าเราจัดการมันไม่ได้ ตรงนั้นมันก็กลายเป็นสังขาร คิดยาวไปเลยแต่นี่คุณจัดการมาได้ก็โอเคนะเพราะนั้นให้เห็นความคิดมีสามลักษณะอย่างเงี้ย เวลามันเกิดขึ้นมาปั๊บคุณอาจจะย้อนคิดนิดหนึ่งเออเมื่อกี้มาอย่างไงไอ้ตัวนี้เราเผลอคิดไปหรือเปล่าเรื่องงานค้างเราทำให้เสร็จมันถึงเอามาคิดอีก แล้วก็สามารถจะหาต้นตอมันเจอแล้วก็ตัด บางทีเราพ่อจะตัดแต่ทางปลายมันมันไม่เสร็จสักทีนึงพอย้อนไปดูต้นตอมันนิดหนึ่งมาจากไหน ก็ตัดตรงนั้นมันก็จะง่ายขึ้นนะอันนี้วิธีจัดการกับตัวความคิดที่ปรุงแต่ง เข้าใจไหม โอเคเอาต่อไปโยมพักขมลยมหลีด